คือเหมือนกับว่าเอาอวตารเรามาวิ่งเล่นเลยอ่ะ จะคล้ายๆกับ วี อาร์ Chat นะฮะ แต่อันนี้เราจะออฟไลน์ของเราอยู่คนเดียว ใช้ในงานคนเดียวนะครับ จริงๆ คือก็จะมีเสียงที่แทรกขึ้นมาว่า เอ้า ถ้าอยากเอาโมเดลไป test ทำไมไม่เอาไป test บน Vroid หรือว่าบน วี อาร์ Chat ใช่ไหมอ่า บน Vroid เนี่ย มัน test ได้ครับ ใช่ อย่างที่บอกคือมัน test ได้ แต่ว่าผมมองว่ามิตรงมิติอะไรมันน้อยนะฮะ อย่างเนี้ย ถ้าเราเอามาเนี่ย เราจะแบบ เราจะได้เห็นเลยว่าอวตารเราอะเวลาแบบคนอื่นมองมา มันเป็นยังไง เออ นึกออกปะ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมนะครับที่ไม่เชิงว่าใช้สำหรับการ VTubing โดยตรงนะครับ แต่ว่าโปรแกรมเนี้ยสามารถที่จะใช้ในการเล่นกับอวตารของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า pose หรือว่าสมมติว่าเราต้องการที่จะเก็บภาพน่ารักน่ารักใช่ไหมของอวตารเราหรือว่าเอาไปทำปก thumbnail ของ YouTube อะไรพวกเนี้ยเออมันจะเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นส่วนเสริมเข้ามาซะมากกว่านะครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆคือเป็นโปรแกรมที่เราเอาไว้ใช้เล่นกับโมเดลเราดีกว่า เออ และที่สำคัญนะครับที่ผมเห็นว่าเออ มันน่าจะเอามาทำเป็นวิดีโอแนะนำให้กับผู้ชมได้เนี่ย เพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้เล่นกับ ไม่เชิงใช้เล่นนะเขาเรียกว่าอะไร มันเอาไปใช้ test นะครับ bone เมื่อกี้หูฟังผมโดนไมค์หรือเปล่า <laughs> ขอโทษขอโทษ มันเอาไปใช้เล่น bone นะครับ bone หรือกระดูกที่เราใส่ให้กับอะไรต่างๆในโมเดลเราได้ดีมากๆนะครับ เออ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า VWorld นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากบน Booth นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้ description นะครับผม คลิปของวันนี้เนี่ย ผมบังเอิญไป browse นะครับ เจอมาจากคลิปวิดีโอเก่าๆของคุณ Agama Wish นะครับ ที่ตอนนี้เจ้าตัวออกมาแจ้งแล้วว่าได้เลิกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ Vroid ไปแล้วเนาะ เออ ก็ไปเจอคลิปเก่าเข้ามานะครับ ก็เลยเห็นว่า เออ มันน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยยกมันหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัว VWorld นะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้งานยังไงนะฮะ เพราะว่าเมนูเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ใครที่สนใจคลิปต้นฉบับของคุณ Agama Wish เนี่ย เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ใต้ description เหมือนกันนะ เออ ก็เข้าไปดูได้นะครับ เขาจะอธิบายสามโปรแกรมแบบคร่าวๆเลยนะฮะ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ แต่ผมจะยกมาแค่ตัวเดียวก็คือเป็น VWorld นะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะขอสลับไปที่หน้าต่างของ Booth แล้วกันเนาะ โอเคครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลด VWorld นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือมีให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับกับห้าร้อยเยนนะครับ ห้าร้อยเยนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่นไม่ใช่เป็นรุ่นสิเขาเรียกว่าเป็น option นะครับที่ช่วยสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้พัฒนาโปรแกรมนะครับ ผมเห็นว่ามันเจ๋งมากเลยก็ ถ้าใครที่โหลดตัวฟรีไปใช้แล้วเนี่ย และคิดว่ามันเจ๋งมากนะมันดีมาก อยากจะสนับสนุนผู้พัฒนาก็สามารถที่จะมาซื้อตัวนี้ได้นะฮะ ห้าร้อยเยนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ โปรแกรมเขาดีนะครับ ถ้าเกิดอยากให้เขาพัฒนาโปรแกรมใหม่ๆที่มันมีประโยชน์ออกมาเนี่ยก็สนับสนุนได้ผ่านช่องทางนี้นะครับ อุ้ย นี่ๆตรงนี้นะครับ ก็ เขาก็จะบอกเนี่ยมีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องของ Vroid Hub หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายข้างในเนาะ เออ นี่เขาก็จะบอกอะไรรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้เนาะ ก็กดดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้เลยฟรีดาวน์โหลดนะครับ เอาวิธีติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ปกติเลยเหมือนกับโปรแกรมทั่วไปนะฮะ โหลดมาปุ๊บก็จะเป็นไฟล์ .rar หรือว่าเป็น .zip นะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ซะนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่สักที่หนึ่งบนตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตัวไอคอนเกมขึ้นมานะฮะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เออ มันก็จะขึ้นว่า VWorld Configuration นะครับ ก็จะมีแท็บ Graphics นะครับ กับ Input นะฮะ แนะนำว่า Input เนี่ยไม่ต้องปรับอะไรก็ได้เนาะ อ่า อย่างที่เขาตั้งค่า default มาใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนตรงกราฟิกเนี่ย ก็ดูว่า Screen Resolution ของเราเนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่นะฮะ ก็ปรับไป Graphic Quality เนี่ยเครื่องเราแรงขนาดไหนนะครับ ก็ปรับตามความเหมาะสมของเครื่องเรานะครับ ส่วน Display นี่ก็คือใครมีจอเดียวก็ใช้เป็น Display หนึ่งไปนะครับ พอตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็กด Play เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในโปรแกรมนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็กลับเข้ามาที่โปรแกรม VWorld กันนะครับ อันนี้คืออย่างที่บอกคือโปรแกรมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ เอ้ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษ <laughs> จะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน เออ นะครับ ผมก็ลองเล่นมาบ้างแล้วนะครับ บางส่วนก็พอจะแนะนำได้บ้างเนาะ ก็คือพอคุณเปิดมาที่แรกอ่ะ มันจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ คุณจะต้องมาที่รูปแฟ้มข้างบน นี่ตรงนี้นะฮะ คืออันเนี้ยไม่มั่นใจว่าเราสามารถที่จะดึงไฟล์ วี อาร์ เอ็ม เนี่ยมาวางได้เลยหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือกดคลิกเนี่ย พอเรามาชี้ตรงนี้ใช่ไหมกดคลิกเข้าไปเลย มันก็จะมีให้เลือกว่าอ่าเราจะไปดึงไฟล์ วี อาร์ เอ็ม จากในเครื่องเราหรือว่าจาก Vroid Hub มานะครับ ใครที่ได้สร้าง Account ของ Vroid Hub แล้วก็เอาพวกตัวละครเราไปเก็บไว้ข้างบนหรือว่าของคนอื่นที่เราแบบไปเซฟไว้บน Vroid Hub เนี่ยก็กดเมนูนี้ได้นะครับ มันจะดึงข้อมูลมา ส่วนใครที่เก็บไฟล์ วี อาร์ เอ็ม ไว้ในเครื่องอยากจะใช้ไฟล์นั้นเนี่ยก็เลือกที่เมนูแรกอันนี้นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะถามว่าไอ้ไฟล์ วี อาร์ เอ็ม ที่เราอยากจะเอามา test เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะฮะ ก็ไปเลือกมานะฮะไป browse มานะครับ อันนี้ผมจะไม่อธิบายเยอะเนาะ เออ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ แต่ขอย้ำอีกทีว่าไฟล์ .vroid กับไฟล์ .vrm ไม่เหมือนกันนะครับ ดึงเอาไฟล์ วี อาร์ เอ็ม มานะ อย่าเอาไฟล์ Project Vroid มานะครับ อ่า แล้วก็เปิดปุ๊บขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ เมนูหลักๆเนาะ ก็จะอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ อันแรกก็คืออย่างที่บอกไปคือเป็นการโหลดไฟล์ วี อาร์ เอ็ม นะครับ คิดว่าน่าจะสลับอวตารได้ตลอดเวลานะ อันนี้คือออกจากโปรแกรมนะครับ อันนี้คือเลือกท่าเขาเรียกอะไร emote เบาๆนะฮะ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้อะไร no อ่า อันนี้จะเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับ อย่างที่บอกคือมันสามารถที่จะทำ thumbnail ได้นะฮะ อันนี้เป็นไมโครโฟนเห็นไหม ผมจะเลือกเป็นที่ผมใช้อยู่แล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ติ๊กถูกคือ เห็นไหมมันจะพูดเห็นปะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า ถ้ามัน อ่า ติ๊ก off อยู่คือปากจะไม่ขยับ นอกจากไม่ขยับแล้วปากยังค้างด้วย อ่ะโอเคแล้วก็ติ๊กนะครับติ๊กถ้าใครอยากจะใช้เนาะเผื่อแบบอยากจะไปอัดเป็นคลิปสั้นๆหรือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเปิดไว้นะเลือกไมค์ให้ถูกนะครับอันนี้น่าจะเป็น sensitive ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็มันไม่ได้สำคัญมากนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นท่า pose นะครับอ่ะเอาใหม่นะตรงนี้คือโหมดของแท็บของกล้องใช่ไหมอันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไมค์นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นท่า pose ที่พอเรา pose แล้วมันจะค้างไว้ อ่าเห็นไหม มีมีความคล้ายคลึงกับ อ่าใน Vroid ใช่ไหมเอออยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่เสียทีเดียว นะจะมีอันอันซ้ำกับอันตรงนี้ด้วยนะฮะอันข้างบนนี้ด้วย เอาไปไหนแล้ว อันนั้นนั่นนะ กดผิดอ๋อโอเคกดกด spacebar เป็นการถ่ายภาพนะครับซึ่งผมกดผิดนะเออผมไปจำปุ่มของ Vroid มานะครับกด spacebar จะเป็นการถ่ายภาพนะฮะอย่างที่บอกคือโปรแกรมเนี้ยมันไม่ใช่โปรแกรมที่เอาไว้ใช้สำหรับการ VTubing โดยตรงนะมาเป็นตัวเสริมมาอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับ คือเราสามารถเอามาเล่นกับอวตารเราได้นะฮะใครที่มีงานภาพที่จะต้องใช้เนี่ยก็คือมาใช้ในนี้ได้เลยนะครับ วิธีการบังคับ กล้องเนี่ยก็คือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับวิ่งกล้องไปมาอยากจะปรับมุมกล้องเนี่ยคลิกขวาค้างนะครับแล้วก็เลื่อนอย่างนี้เลยนะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะฮะใช้ง่ายมากนะครับ ทำอะไร no <laughs> อย่าอ่อยอย่าอ่อยไม่เอาไม่เอาโอเคเดี๋ยวผมปรับคืนมาก่อนนะก็อันแรกจะเป็นกล้องใช่ไหมเอออันนี้จะเป็นกล้องเปลี่ยนเรื่องเลย <laughs> อันนี้จะเป็นกล้องนะครับส่วนอันนี้จะเป็นท่า pose นะครับก็พอ pose เสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าผมชอบอันนี้ปุ๊บผมกด spacebar เห็นไหมคือเราก็จัดมุมกล้องสวยๆก่อนนะฮะแล้วถ้าเราจะ save ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้แล้วมันก็จะ save ภาพลงมาในเครื่องนะครับอ่าแต่ผมลองกดให้ดูก็ได้อะ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยผมลองดูก่อนนะเราจะไป browse คืนที่ไหนวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอลองออกไปเช็คสักแป๊บหนึ่งนะว่ามัน save แล้วมันไปอยู่ที่ไหนนะครับโอเคผมออกไปหานานมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรากด save ภาพอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะไปอยู่ใน My Picture นะครับที่ this พี ซี นะครับแล้วก็ Picture นะแล้วก็จะมีเป็นโฟลเดอร์ภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาว่า V มานะฮะซึ่งแปลว่า VWorld นะครับภาพที่เรา save มาจะอยู่ในนั้นนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับส่วนอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นพวกฟิลเตอร์ต่างๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าเห็นนะ อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกจะมีปรับเวลาด้วยนะ นะอันนี้เป็นพวกแสงสีอะไรนะครับเอออันนี้คือปรับเอฟเฟกต์ได้นั่นเองนะโอ้ยแสบตามากอันนี้อันแรกเป็นเบลอเอออันนี้อันแรกจะเป็นเบลอนะครับเห็นไหมเห็นเห็นฉากหลังไหมตรงหน้าต่างอ่ะเออเห็นนะ มันจะเซตความเบลอได้นะครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์นะฮะ เขาเรียกอะไรวุ้งวิ้งอ่ะเออ อันนี้เป็นแสงนะครับความฟุ้ง อันนี้เป็นแบบเหมือนแอบมองอะอะไรอย่างงี้นะเออ จิ้งหรีดเสียงดังมาก อันนี้เป็นสีนะครับ เอ่อ อันนี้ก็เป็นสีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ อันนี้ความสว่างนะฮะ อะไรประมาณเนี้ย เออ มันเล่นไม่ยากนะครับ ค่อยๆเล่นได้ ถ้าเราแบบรู้สึกว่ามันแบบมันเริ่มเละแล้วก็ กด อ่า ตัวเขาเรียกอะไร ตัว refresh อะคืนมานะครับ แต่ผมจำได้นะว่ามันปรับเวลาได้จริงๆนะ หรือว่าเพราะอยู่ในบ้านมันเลยมืดวะ อ่ะ ช่างมันไม่เป็นไร ก็แท็บถ่ายรูปนะครับ จบไป อ่า อันเนี้ยที่ผมจะแนะนำเลยก็คือโปรแกรมเนี้ยมันเอาไป test bone ได้จริงๆนะครับ คือผมชอบตรงนี้มากเลย อ่า เห็นรูปจอยเกมไหมเรากดไปเลยนะครับ พอกดปุ๊บ เราจะ take control นะครับ ตัวอวตารเราเห็นนะ เนี่ยคือแบบอย่างผมเนี่ย ผมทำผมมาได้แบบไม่ค่อยดีเวลาวิ่งเดี๋ยวดูดูนะ <laughs> เห็นนะ ผมมันจะพลิ้วแบบ โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเนี่ยเราบังคับได้เลยนะ เออ เรากระโดดได้ด้วยนะครับ เห็นไหม คือเหมือนกับว่าเอาอวตารเรามาวิ่งเล่นเลยอ่ะ จะคล้ายๆกับ วี อาร์ Chat นะฮะ แต่อันนี้เราจะออฟไลน์ของเราอยู่คนเดียว ใช้ในงานคนเดียวนะครับ จริงๆ คือก็จะมีเสียงที่แทรกขึ้นมาว่า เอ้า ถ้าอยากเอาโมเดลไป test ทำไมไม่เอาไป test บน Vroid หรือว่าบน วี อาร์ Chat ใช่ไหม อ่า บน Vroid เนี่ย มัน test ได้ครับ ใช่ อย่างที่บอกคือมัน test ได้ แต่ว่าผมมองว่ามิตรงมิติอะไรมันน้อยนะฮะ อย่างเนี้ย ถ้าเราเอามาเนี่ย เราจะแบบ เราจะได้เห็นเลยว่า อวตารเราอะเวลาแบบคนอื่นมองมา มันเป็นยังไง เออ นึกออกปะ อะไรอย่างเงี้ย คือผมสามารถที่จะบังคับตัวละครผมวิ่งไปมาได้เลย นี่ อะไรอย่างงี้นะฮะ เนี่ย สมมติว่า อ่ะ ผมอยากจะถ่ายมุม มุมนี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะ อ่ะ ผมอยากจะถ่ายมุมนี้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อย่างนี้นะฮะ ผมก็จะไปที่ กด อี เอส ซี ก่อนทีนึงนะ พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บให้เมาส์มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่แท็บถ่ายรูปนะ ผมจะหาที่ปรับวันและเวลาก่อนนะ เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง มันน่าอยู่ในแท็บนี้นะ เนี่ยเป็นเวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสี่สิบใช่ไหม นี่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 เราปรับได้นะครับ ก็ว่าอยู่ว่าผมไม่ได้หลอนนะเว้ยนี่ ผมจะปรับเป็นตอนเจ็ดโมงเช้านะ ซึ่งจักรจันทร์ไม่มานะ โอ้ สบายหูมากเลย อ่ะ โอเค ก็แท็บ แท็บของรูปจอยเกมก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นการ take control นะ หรือว่าเป็นการใช้บังคับตัวละครอวตารของเรานั่นเองนะครับ วิ่งไปไหนมาไหนได้นะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะอยู่ได้แค่บ้านหลังนี้นะ เออ เดี๋ยวพอขอผมเช็คก่อนนะ ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน เฮ้ย มันออกมาได้ว่ะ เฮ้ย มันออกไปได้ไกลมากเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวผมลองวิ่งไป <laughs> ขอผมลองวิ่งไปฝั่งตรงข้ามนะ ตอนที่ผมลองผมไม่ได้ลองวิ่งออกจากบ้านตัวเองว่ะ คือแบบคุณจะทำเป็นแบบฟิล์มก็ได้อ่ะ เออ ทำเป็นแบบหนังสั้นหนังอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ได้นะ อ่ะ โอเค โอเค แสดงว่าเราออกจากบริเวณบ้านของเราได้นะครับ อ่ะ ไม่ โอเค อ่ะ แท็บที่สาม กด อี เอ็กซ์ ซี มาก่อน เรียกเมาส์ขึ้นมานะครับ ไปที่รูปบ้านนะ นี่ ก็จะมีให้เราเลือกใส่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะฮะ ในการเซตฉากที่เราต้องการถ่ายภาพหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะฮะ สุดแต่ใจต้องการของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป test ข้างในให้แล้วกัน เอ่อสมมุติว่าใช่ไหมผมวิ่งมาห้องห้องนี้อ่ะเออบ้านหลังนี้แล้วแบบอยากจะเซตฉากเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆเอาไปอวดเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอวตารที่ผมมีใช่ไหมผมก็จะไปที่แท็บบ้านนะครับ อ๋อจริงๆเรากดแท็บได้เลยนะไม่ต้องกด อี เอ็กซ์ ซี ก็ได้กดแท็บสลับไปมาอย่างนี้ก็ได้นะเออ แต่ผมชอบกด อี เอ็กซ์ ซี มากกว่านะฮะ แล้วก็จะมีหมวดของอะไรอ่ะอันนี้เป็นลิ้นชักนะครับก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านมั้ง หนังสือก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเงี้ยมันจะแบ่งหมวดไว้นะครับอันนี้น่าจะเป็นของนอกบ้านหรือเปล่าไม่ไม่มั่นใจนะ รูปบ้านก็จะเป็นอุ้ยเสกบ้านได้ด้วยว่ะ <laughs> เห็นนะเออมันเยอะมันเยอะนะครับเออมันเอาไปใช้ได้เยอะเลยใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะมันเสกบ้านได้เดี๋ยวจะไปลองข้างนอกนะครับอันนี้จะเป็นโคมไฟนะฮะที่ให้แสงสว่างนั่นเอง อันนี้อันนี้ที่ผมปรับเมื่อกี้นะครับรูปภูเขาคือปรับเวลานะฮะ เออประมาณนี้ก็ลองก็ลองกดๆดูได้นะผมจะไม่อ่าใส่รายละเอียดเยอะนะครับ จะอธิบายคร่าวๆเฉยอันนี้น่าจะเป็นอีโมจิหรือเปล่า นี่ไงใช่อ่าเดี๋ยวนะ ผมจะลอง นี่กดวางไปก่อนนะครับ ไปไกลไปอ่ะ อาจจะต้องใช้แบบเวลาสักพักหนึ่งนะฮะถึงจะแบบชินกับอุปกรณ์มันไปไหนวะนะเฮ้ย อ่ะพอเราเสกอะไรก็ได้มาสักอย่างหนึ่งนะผมจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะครับ อ่าตรงแท็บข้างล่างเห็นว่าจะมีสามอันมีรูปโลกนะครับแล้วก็มีลูกลูกศรซ้ายขวานะแล้วก็รูปบันไดนะฮะซึ่งอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะแต่ว่าที่เราจะใช้หลักๆก็คือตัวกลางนะครับ อันเนี้ยไอ้รูปลูกศรซ้ายขวาเนี่ยใช้ใช้เป็นการขยับนะครับขยับ object นะครับเห็นนะผมจะใช้เลื่อนไปเลื่อนมาได้อย่างนี้นะฮะ สรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะหลังจากที่โง่มานานที่มันสำคัญจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือเมนูตรงกลางใช่ไหมเออตรงนี้ที่เป็นลูกศรซ้ายขวานะครับจะมีสามโหมดด้วยกันโหมดแรกคือ โหมดเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับอยากจะให้มันขยับไปทางไหนเนี่ยเห็นไหมเอาเมาส์ไปชี้ที่ลูกศรของทิศทางนั้นๆนะครับสมมติว่าผมอยากให้มันขึ้นบนใช่ไหมผมก็จะเอาเมาส์ผมมาชี้ที่ลูกศรสีแดงที่มันชี้ไปด้านบนนะพอมันเลือกแล้วเนี่ยเราก็กดคลิกซ้ายค้างนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นเห็นไหมมันจะไปได้แค่ทางเดียวนะ อ่ะสมมุติว่าตำแหน่งยังไม่ได้เนี่ย ผมอยากให้มันมามันเข้ามาหาทางทางฝั่งผมอะจอผมอะใช่ไหมผมก็จะชี้ที่ลูกศรสีน้ำเงิน แล้วก็กดลากเข้ามานะฮะ เห็นไหม อ่า ชี้ที่ลูกศรก่อนนะฮะอันนี้คนใช้ Unity จะเข้าใจนะครับใครที่ไม่เคยใช้อาจจะงงนิดนึงเหมือนผมนะฮะ นี่ประมาณนี้อ่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาขึ้นไปอีกนะประมาณนี้อ่ะ อันนี้คือเมนูที่หนึ่งนะครับของการเลือกวัตถุนะฮะ กดไปหนึ่งที่ปุ๊บจะเป็นอันที่สองอันนี้อย่างที่บอกคือใช้ในการปรับปรับองศาได้นะเอออันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะเออตามความเหมาะสมนะครับ จะเอากลับตำแหน่งเดิมคลิกอีกทีหนึ่งนะครับเป็นโหมดที่สามใช้ในการย่อขนาดวัตถุนะครับอ่าผมจะย่อไว้เป็นประมาณนี้เออ ผมก็จะกดกลับไปที่อันนี้ ลากมา เอ่อผมจะยกตัวอย่างให้ดูอีกสักอันละกันเป็น อันนี้ละกัน เอ่อ นี่ เห็นปะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะลองสลับกลับไปที่ตัวผม เฮ้ยมันปีนได้ด้วยป่ะโหโคตรเจ๋งเลย เออ อ่ะอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเมนูในแถบที่ สี่นะครับ รูปบ้านนะครับ ประมาณนี้เอง อันนี้เป็นสีของอะไรเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า โอเค เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เห็นไหม นี่ ประมาณนี้เลย เจ๋งมากนะครับ อ่ะ อย่างนี้ วิธีเปลี่ยนสีก็คือเลือกนะครับ คลิกไฮไลท์ที่วัตถุก่อนนะ แล้วก็กดที่ texture ได้เลยนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น undo อันนี้คือรูปดาวน์โหลด ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ แล้วอันนี้อาจจะเป็น save อ่า scene ปัจจุบันหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าอยากจะลบ Object คือให้คลิกนะครับ แล้วก็กด delete แค่นั้นเอง Shift D คืออะไรเดี๋ยวผมลองให้เลยอ่ะ Shift D คืออะไรไม่รู้นะ เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นออกเนาะ เออ ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็คุณอากามาวิชเนี่ย ที่เขาอธิบายคลิปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะ พูดไม่ถึง พูดไม่ถึง สี่ห้า นาทีด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมเอามาขยายให้ เพราะเห็นว่าอันเนี้ยมันเอาไปเล่นได้นะครับ แล้วมันก็น่าจะแบบเอาไปใช้ test bone หรืออะไรเนี่ย ก็น่าจะสนุกอยู่เหมือนกัน เออ เพราะว่าเราสามารถที่จะ control ตัวอวตารเราได้เลยนะครับ เอาไปจัด scene จัดอะไรได้ เขาเรียกว่าอะไร เอาไปทำรูปแจกเพื่อนๆได้เลยสบายนะฮะ ไม่มีปัญหา ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเอาหามุมทำ thumbnail แล้วกันนะฮะ YouTube No ภาพดูไม่ดีเลยเหมือนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> โคตรแย่เลยเดี๋ยว อ่ะผมเอาผมเอามุมตรงก็ได้ ไม่งั้นมันจะดูน่าเกลียดมากนะ No what why มันก็ดูไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยว ก็ต้องเลือกเลือกกันเลือกมุมกันดีๆนะเอออันนี้ผมแนะนำนะฮะ โอเค สวยงามนะครับ ผมก็จะเอาภาพนี้แหละ ไปทำเป็น thumbnail นะครับ ก็ประมาณนี้เองนะ อย่างที่บอกไปนะครับ คือมันไม่ใช่โปรแกรมสำหรับที่ใช้ในการ VTubing โดยตรงนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้เหมือนกับเป็นเครื่องมือเสริมแล้วกันนะครับ ในการแบบเราเอาไว้ test bone ของอวตารเรานะฮะอ่า test ผม test เสื้อผ้าหรือ test แบบเขาเรียกว่าอะไรการเคลื่อนไหวของอวตารเรานะ เพราะว่ามันดูได้รอบรอบตัวเลยนะฮะ รอบทิศทางเลยเนี่ยเช็คได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้เหมือนกับเอาอวตารเรามาวิ่งเล่นเพื่อเช็คความเรียบร้อยประมาณนั้นมากกว่านะครับ เอ่อไม่รู้นะผมพูดไปหรือยังนะว่าทำไมถึงเอาไม่เอาไป test ใน วี อาร์ Chat ใช่ไหมเพราะว่า อันนี้เหมือนกับว่ามันเป็นเครื่องมือส่วนตัวไงมันเหมือนกับว่าเรามา test ของเราดูคนเดียวใช่ไหมแบบเรายังไม่พร้อมที่จะให้คนอื่นเห็นโมเดลเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็มา test ในนี้ได้นะและที่หลักๆก็คืออย่างที่บอกมีสองเรื่องหลักๆเลยที่ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะก็คือ หนึ่ง VWorld เนี่ย สามารถที่จะเป็นโปรแกรมที่เป็นเครื่องมือเนี่ยใช้ในการเก็บภาพสวยๆของอวตารเราได้นะครับเราอาจจะเอาไปทำเป็นโปสการ์ดหรืออะไรก็ได้ซึ่ง set scene ได้นะครับ set scene set แสง set filter อะไรต่างๆได้เยอะมากนะครับคุณจะสร้างบ้านทั้งหลังก็ได้นะเดี๋ยวก่อนจบคลิปผมจะไปลองดูว่ามันได้จริงไหมนะเออเสกบ้านอะไรอย่างเงี้ยสองคือคุณเอาอวตารคุณมาวิ่งเล่นได้นะฮะ เอ่อ test พวกทรงผมนะฮะ bone ที่ใส่ให้กับผมหรืออะไรต่างๆได้หมดนะครับอ่าอันนี้น่าสนใจนะครับอืมประมาณนี้เองก็ก่อนจะจบคลิปกันวันนี้นะครับ ผมจะขอลองวิ่งไปนอกบ้านแล้วก็เสกบ้านมาสักหลังหนึ่งนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะฮะ เอาตรงไหนดีอะ เดี๋ยวผมจะลองไปหลังบ้านแล้วกันนะหลังบ้านมันจะมี เป็นเหมือนกับที่ว่างๆอยู่นะอ่าตรงนี้นี่ Holy shit <laughs> เอ้ยมันเสกได้ว่ะ อ่ะสมมติว่าเป็นประมาณนี้อ่ะผมจะวางไปใช่ไหมกดทีนึงเป็นอ่าอันไหนคือเครื่องมือหมุนของผมนี่นี่อันนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาดูว่ามันเข้าไปข้างในบ้านได้ไหมนะฮะ อ๋อโอเคโอเคเป็นแค่ prop เฉยๆนะเข้าไปไม่ได้นะคิดว่านะครับ หรือว่าประตูอาจจะโดนบักอยู่ตรงพุ่มไม้แล้วแบบไม่มั่นใจนะฮะโอเคเราก็จะไม่เสียเวลาเข้าไปดูนะฮะก็ลองไปเล่นกันเองแล้วกันมันฟรีนะครับแต่อย่างที่บอกคือใครที่โหลดไปใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากนะครับมันแบบ มันทำให้เราแบบทำงานของเราได้เต็มที่มากขึ้นนะก็ไปซื้อนะครับอ่าห้าร้อยเยนได้นะฮะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สนับสนุนผู้พัฒนาโปรแกรมนะครับเพื่อที่เขาจะได้ออกสิ่งดีๆมาให้เราใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับอืม ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปของวันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละครับก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับก็รบกวนนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับใครที่กด Subscribe ช่องแล้วเนี่ยรบกวนช่วยกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆให้นั่นเองนะครับ อ่าก็ใครที่มีไอเดียอะไรอยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ไปคุยกันได้ใน Discord นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้ description ให้นะฮะก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ อ่ากลางอาทิตย์หน้านะครับบนไลฟ์นะครับผมโอเค ขอผมเช็คก่อนว่าอ่ากด emote ไหนมีบ๊ายบายไหม ไม่รู้อันไหนไม่รู้อ่ะผมจะสุ่มเอาแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย <laughs>
We will sit on the windowsill and look up at the sky, and the clouds will spell messages addressed to you and I. We will water the plants.